ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ก็ ก่อนอื่นนะคะ หากท่านใดไม่ชอบให้กดปิดไปได้เลย หากท่านใดชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าด้วยนะคะ อาจารย์จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปการกุศลต่อไป แต่อย่างเช่นเคยนะคะ อย่าลืมติดตามอาจารย์ใน IG ด้วยนะคะ คุณพี่หินมงคลต่างๆ ที่อาจารย์นำเข้าและคัดพลังงานเองนะ แล้วก็ขออนุญาตเกริ่นอีกนิดเดียวนะคะ ก่อนที่จะเริ่มการทำนาย อาจารย์จำเป็นต้องเกริ่นทุกๆ ครั้งทุกๆคลิปหลายๆเดือนหลายๆปีที่ผ่านมาก็ยังพูดคำเดิมว่าอาจารย์ทำนายโดยกว้างค่ะคุณ ไม่ได้ทำนายแบบเจาะจงบุคคลใดนะคะ บางคนมีดวงชะตากรรมที่ไม่เหมือนกันนะคะ วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะไม่เหมือนกัน ฉะนั้น มันตรงทุกท่านมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นอาจารย์อยากให้คุณดูเป็นแนวทาง แล้วก็ นำไปเป็นคำว่าคำสอนบางอย่างนะคะ หรือว่าข้อคิดกลับไปคิดเอาละกันนะคะ แล้วก็ดูอย่างมีสติอย่างงมงายนะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามค่ะเรามาดูกันได้แล้วนะคะสำหรับการเกริ่นเรียบร้อยแล้ว <laughs> สำหรับชาวราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะ เรามาดูกันไพ่พระพิฆเนศจะขึ้นว่าอะไรบ้าง Elevation นะคะ ถัดไปคือ Spiritual Quest นะคะ เรามาดูโดยรวมก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้าง Queen of Pentacles, the Moon, Four of Wands, the Strength, Queen of Wands, Knights of Pentacles, the Lovers, Six of Wands, the Tower, Ten of Pentacles, the Hierophant, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ King of Wands นะคะโอเค เรามาดูกันโดยรวมก่อนนะคะ ในเดือนนี้ของคุณอาจารย์มองว่ามันเป็นเดือนที่คุณกำลังแสวงหา หรือกำลังค้นหาอะไรบางอย่างในตัวคุณ หรือว่าพยายามที่จะหางานใหม่ก็ได้ หรือว่ากำลังที่จะมองหาคู่ใหม่ มันเป็นคำว่าการค้นหาการหาการที่จะ ออกไปดูเหมือนสู่โลกกว้างอะไรบางอย่าง หรือต้องการหาประสบการณ์ใหม่หรือหาสิ่งแปลกใหม่นะคะ ในเดือนนี้มันเป็นคำว่าคำถาม question mark ในหัวสมองเสมอว่าเฮ้ยฉันจะเอายังไงดี ฉันจะทำอะไรดี ฉันรู้สึกว่ามันเป็นคำว่าว่างเปล่าในหัวก็ได้ หรือรู้สึกว่ามันต้องเป็นคำว่าไปด้อมๆมองๆส่องคู่แข่งก็ได้ หรือว่าการดูการพัฒนานะคะ หรือว่าเป็นคำว่าตอนนี้มันเป็นแค่กำลังเริ่มต้นก็ได้นะคะ หรือว่ากำลังจะเตรียมพร้อมทำอะไรบางอย่าง เหมือนกำลังเตรียมกำลังเพื่อที่จะออกสตาร์ทนะคะหรือออกเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ฉะนั้นในเดือนนี้ไพ่ขึ้น elevation แล้ว spiritual quest เหมือนคุณกำลังหาอะไรบางอย่าง บางคนเนี่ยไม่อยากอยู่และไม่อยากทำงาน ไม่ใช่ว่าไม่อยากอยู่บนโลกขอโทษนะคะ ไม่ได้พูดแบบนี้หมายถึงว่าไม่อยากอยู่ในเชิงที่แบบเหมือนเบื่อและอยากไปจำศีล อยากออกไปเข้าป่าแล้วนะคะ หรือว่ารู้สึกว่ามันมีคำว่าเบื่อในสิ่งที่คุณทำอยู่ บางคนก็เลยบอกว่าอยากที่จะ ไปทำงานที่อื่นก็ได้นะคะสำหรับคนที่อันนี้อาจารย์ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ในการคนที่แบบเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากหรือถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าไปหาพบจิตแพทย์นะ อันนี้คือมันไม่ได้บอกว่าคุณเป็นบ้าหรือเป็นอะไร แต่คือบางทีบางครั้งมันเป็นสารเคมีหรือ chemicals ในหัวสมองที่มันสั่งการให้คุณเป็นอย่างนี้ หรือด้วยความที่เรากดดันในชีวิตบางคนเกิดมาไม่เหมือนกันนะคะ คือบางคนอาจจะเกิดมาในสังคมอีกแบบหนึ่งแล้วก็เป็นสังคมที่กดดัน หรือว่าหลาย ๆ อย่างมันกดดันเราแล้วคนเราอ่ะมันความที่รับในความไหวไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายแต่รับไหว บางคนรับไม่ไหว ฉะนั้น บางสิ่งบางอย่างคุณต้องหาคนที่มาเป็นที่ปรึกษา บางคนอาจจะบอกว่าไม่มีแบบงบที่จะไปปรึกษาจิตแพทย์ไม่เป็นไร คุณอาจจะให้เพื่อนมันคนเราต้องมีเพื่อนที่ดีสักคนสองคนแหละให้คำปรึกษาพ่อแม่ก็ได้ใครก็ได้นะคะ ระบายออกไปบ้างนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ถ้าระบายออกไปคุณอาจจะรู้สึกดีขึ้นก็ได้นะคะ ฉะนั้นอย่าคิดถึงแบบทำอะไรกับตัวเองไม่ดีไม่ร้ายนะคะ หรือถึงขั้นที่จะปลิดชีวิตของตัวเองนะคะ อันนี้อาจารย์ขอเป็นกำลังใจนะ มีอะไรพยายามที่จะระบายออกมาในเชิงที่ ขอคำปรึกษาจากคนรอบข้างนะคะ ไม่ใช่ว่าด่าคนนู้นด่าคนนี้เพื่อระบายความรู้สึกลงโซเชียลอันนี้ไม่ใช่นะคะ บอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขนะคะ มันจะกลับมาหาคุณในสักวันหนึ่งนะคะ ฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ขอให้ข้อคิดไว้เฉยว่ามีอะไรคุยนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้คุณรู้สึกว่าอารมณ์มันจะค่อนข้างเหวี่ยงเหวี่ยงในที่นี้คือไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องดีหรือร้ายเสมอไป มันแปลว่าอารมณ์ที่แบบติดบ้าง อยากอยู่ในสังคมบางทีก็ไม่อยากอยู่ มันเป็นความอารมณ์ที่ทำไมทุกคนต้องเป็นแบบนี้กับเรา หรือว่าเป็นคำถามที่ว่าทำไมชีวิตฉันไม่เหมือนคนอื่น คุณก็จะเริ่มเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ฉะนั้นอย่าเป็นแบบนั้นนะคะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆเนาะเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่า ไพ่ขึ้นเป็น Seven of Swords ขึ้นมาเป็น Nine of Pentacles ขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็น The Chariot คือเดือนนี้เนี่ยมันไพ่ขึ้นการเดินทางเนี่ย ฉะนั้นมันนี่ก็เดินทางนี่พระพิฆเนศเดินทางเข้าป่ามันแปลว่า ใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องชีพจรรองเท้า การเดินทางต่างประเทศต่างภาษา import export เกี่ยวกับเรื่องความทันสมัยทุกชนิดนะคะ หรือว่าเป็นงานอีเวนต์ต่างๆ งานแต่งเป็น wedding planner ต่างๆนะคะ หรือว่าทำอาชีพที่อาจจะเป็นที่ปรึกษาต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นอาชีพที่ซื้อมาขายไป หรือว่าเป็นเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์นะคะ ค่อนข้างดีในเดือนนี้นะคะ หรือว่าเป็นอาชีพที่ต้องพลิกแพลงสถานการณ์พวกเซลล์นะคะ หรือว่าคนที่จะต้องพลิกลิ้นตลอดเวลาคุณคิดซะว่าอาชีพไหนที่มันมีทุกอาชีพแหละที่จะต้องแบบพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งอ่ะ หรือว่าจะแปลว่าต้องคิดฉับพลันเลยอาจเป็นหมอแพทย์พยาบาลนักดับเพลิงอันนี้ให้เห็นภาพเฉยๆนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้ค่อนข้างดีนะคะ แต่มันแปลว่าคุณอาจจะคิดอย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นเนี่ย คุณอาจจะพยายามที่จะหางานใหม่ ต้องเข้าใจอาจารย์นะอาจารย์ทำนายโดยกว้างนะคะ มันก็จะเป็นแบบบางคนที่มันต้องเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย คือการด้อมๆมองๆหาสิ่งใหม่ หรือบางคนทำธุรกิจส่วนตัว อยากขยาย อยากเพิ่มกิจการ ตอนนี้กำลังไปดูคู่แข่งหรือว่าดูตลาดนะคะ ตลาดทั้งเมืองไทยเมืองนอกก็ได้ว่า ตอนนี้เทรนด์เขาถึงไหนแล้ว คุณพยายามที่จะ up to date หรือพยายามที่จะ ให้มันทันเหตุการณ์ตรงนั้นตรงนั้นนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้มันเป็นเดือนของคำว่าค้นคว้าสิ่งใหม่ หรือว่าไปเรียนเพิ่มเติมก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีมินิ MBA ต่างๆอะไรเงี้ยค่อนข้างดีในเดือนนี้นะคะ แต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์อยากให้คุณระมัดระวังอย่าหูเบา อย่าไปร่วมหุ้นกับใครที่แบบคุณถึงจะไว้ใจหรือไม่ไว้ใจก็ตามแต่คุณดูดีๆ ต้องมีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรอย่าเป็นสัญญาทางใจนะคะ มีโอกาสถึงขั้นโดนโกงโดนหักหลังได้เลยนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยหนึ่งอย่าง Knight of Cups ขึ้นมาเนี่ยส่วนมากแล้วก็คือเดือนนี้เนี่ยถ้าคุณ พยายามที่จะออกไปหาผู้คนบ้างในเชิงที่แบบอย่างที่อาจารย์บอกคือเปิดคำว่าเปิดใจคุยอะไรบางอย่าง ถ้าคุณมีอะไรบางอย่างมันค้างคาใจหรือพูดไม่หมดนะคะมีอะไรที่คุณรู้สึกว่ารู้แล้วมันอยากพูดแต่พูดไม่ได้ก็บางสิ่งบางอย่างอาจจะพูดออกไปอาจจะดีก็ได้อย่าปิดกั้นตัวเองอย่าพยายามที่จะโอบกอดตัวเอง หรือว่าบางคนเนี่ยจะเห็นได้จาก เขาเรียกว่า gesture ต่างๆ ในการแบบเหมือนเวลาเราฟังใครบางทีคนบางคนกอดอกก่อนบอกจิตวิทยาส่วนมากแล้วบางคนไม่หนาวก็แปลว่า <laughs> ไม่ถ้าไม่แบบกอดอกไม่หนาวก็คืออาจจะปิดกั้นตัวเองในบางอย่างอยู่นะคะฉะนั้นเดือนนี้มันเหมือนกับว่าคุณปิดกั้นอะไรตัวเอง หรืออยากปิดขังตัวเองอยู่คนเดียว อย่าเป็นอย่างนั้นนะบางทีบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเสมอไปนะคะแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าทำงานมาเยอะแล้วอยากแบ่งเวลาให้มันชัดเจนคือกลับบ้านก็คือฉันอยากจะมีชีวิตส่วนตัวอันนี้ก็ไม่ผิดนะคะ งานคืองานแต่พอกลับบ้านแล้วบางทีบางครั้งบางคนเนี่ยอาจจะหอบงานมาทำบ้านด้วยนะคะหรือว่าแบ่งเวลาเหมือนไม่ค่อยชัดเจนเท่าที่ควร มันไม่ใช่ว่า งานคืองานกลายเป็นว่าทั้งอยู่ที่บ้านก็เหมือนทำงานไปด้วยในตัวเลยบอกว่าเวลาพักผ่อนของคุณอาจจะน้อยหรือว่าเวลาในการที่จะมีเวลาส่วนตัวอาจจะน้อยก็ได้ในเดือนนี้ฉะนั้นอดทนสู้ๆนะคะทุกอย่างมันก็มีทั้งขึ้นและลงแล้วก็เหนื่อยเป็นปกตินะคะแต่เดือนนี้อย่างที่อาจารย์บอกคือบางคนอาจจะคิดหางานใหม่หาได้ค่ะเดินทางออกไปหางานใหม่ได้เลยหรือว่าคิดที่จะเริ่มงานที่ใหม่เริ่มได้เลยเพราะว่าไพ่ขึ้นสำเร็จนะคะหรือว่ามันจะ success หรือว่ามีคนจ้างงานคุณหรือว่ามีคนเรียกคุณสัมภาษณ์ค่อนข้างดีนะคะไพ่เลยขึ้นสี่ไม้เท้าขึ้นมาว่า เดือนนี้ค่อนข้างดีแต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกคือ The Moon ขึ้นมาอย่าไปกลัวอย่าไปคิดอะไรแง่ลบจนเกินเหตุนะคะคือไม่ได้บอกให้มองโลกสวยแต่ คือจะพูดว่าไงดีบางสิ่งบางอย่างอะ พยายามคิดให้มันแง่ดีในบางอย่างคือบางทีบางครั้งบางคนบอกว่าฉันโดนโกงเงิน ฉันจะคิดในแง่บวกยังไง คือบอกได้คำเดียวว่าบางทีบางอย่างเราอาจจะไปเอาเขามาเมื่ออดีตชาตินี้คืออันนี้เป็นความเชื่อเฉยๆนะคะหรือบางทีบางครั้งเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้สุดท้ายเราโวยวายไปแล้วเขาก็จะคืนเงินไหมก็ไม่แต่อาจารย์เชื่อหนึ่งอย่างว่ากฎแห่งกรรมมีจริงนะคะไม่ต้องกังวลค่ะไม่มีใครอยู่เหนือคำว่ากฎแห่งกรรมหรอกค่ะสวรรค์มีตาฟ้ามีตานะคะยังไงก็มันก็มีวิบากกรรมในของมันที่มันขีดเอาไว้อยู่แล้วนะคะฉะนั้นเดือนนี้ถ้าใครจะคิดจะขยายกิจการดีค่ะทำได้เลยขยายกิจการขยายงานหรือว่าคิดจะทำอะไรเพิ่มเติมหรือเดินทางไปต่างประเทศไปได้เลยนะคะดีมากเลยนะคะเหมือนเปลี่ยนดวงตัวเองด้วยเรื่องการเงินไพ่ขึ้นว่าเงินต้องรอนิดนึงแต่ไพ่ขึ้นดีมาก Ace of Pentacles ขึ้นมาแล้วไพ่ขึ้น The Fool เงินเข้ามาเยอะมากเลยนะสำหรับใครที่แบบอาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาจจะทำงานพวกฟรีแลนซ์หรืองานได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะต่างๆยิ่งทำงานมากยิ่งได้เงินเยอะเงินเข้ามาเยอะหรือบางคนได้โบนัสก็ได้ดีมากด้วยเงินแบบก้อนเบ้อเร่อเลยแต่คุณเอาไปใช้หมดอะเอาเงินไปทำอะไรอะเอาเงินไปซื้อของก็ได้หรือว่าชดใช้หนี้สินค่อนข้างเยอะเลยไพ่ก็เลยขึ้นว่าเนี่ย Seven of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยเจ็ดเหรียญมันมาแล้วรอผลผลิตแล้วหรือว่าคุณกำลังเอาคุณอาจจะเอาเงินตรงเนี้ยที่ได้มาปุ๊บไปลงทุนยังไม่ทันใช้เลยเอาไปลงทุนสักอย่างหนึ่งแล้วแต่คิดว่ามันคือได้ผลตอบรับในอนาคตที่ดีละกันก็คือตอนนี้อาจจะจนนิดนึง <laughs> แต่เพื่ออนาคตเราก็ต้องเงินลงทุนไปนิดนึงแต่อาจารย์มองว่าเงินมันเข้ามาเรื่อยๆแหละของคุณแต่แค่ว่ามันออกไปเรื่อยๆใช้เงินสิ้นเปลืองมากเลยคุณฉะนั้นพยายามประหยัดนิดนึงนะคะหรือว่าเอาเงินไปลงพวกทองหรือทำอะไรก็ได้ที่มันสามารถที่จะประหยัดเงินได้ค่ะฉะนั้นสู้ๆนะคะอย่าใช้เงินสิ้นเปลืองมีเงินแล้วก็ใช้เงินอย่างมีสติแล้วกันนะคะเก็บหอมรอมริบมีน้อยใช้น้อยมีมากก็ใช้น้อยนิดนึงแล้วกันนะงกบ้างก็ดีการงกก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะในบางครั้ง เรามาดูต่อสำหรับคนโสดนะคะ The Hermit ขึ้นมานะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็น Three of Cups Knight of Wands คือเดือนนี้ของคุณเนี่ยเรื่องความรักอาจารย์มองว่ามันขึ้น The Lovers มาด้วยนะคะมันอาจจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาค่ะมีโอกาสที่คุณจะพบรักนะคะแต่รักครั้งนี้อาจจะไม่ใช่รักแท้มันอาจจะเป็นรักที่แบบเกิดจากความลุ่มหลงแล้วก็ต้องพัฒนากันตอนที่รักกันอยู่ มันอาจจะมีคนเข้ามาค่ะมีโอกาสถึงขั้นเป็นแฟนเลยหรือว่าบางคนไม่ได้ปิดกั้นตัวเองต้องพูดคำว่าบางคนเนี่ยมีสังคมหรือว่าเปิดตัวเองให้กับสิ่งใหม่ๆอยู่อ่ะอาจารย์มองว่ายังไงก็เจอหรือมีโอกาสที่ถึงขั้นเป็นแฟนกันเลยนะคะแต่แค่ว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลทั้งสองคนด้วยว่ามันจะเข้ากันได้จริงเปล่าเพราะว่าคุณทั้งสองคนต้องปรับกันเยอะมากมันเหมือนกับว่าไม่ใช่เกิดมาเพื่อกันและกันมันเหมือนเป็นเกิดมาเป็นคู่วิบากกรรมอยู่หรือว่าคู่ที่จะต้องชดใช้กรรมอยู่หรือว่าคู่ที่เกิดมาเพื่อ เรียนรู้ประสบการณ์ทั้งหวานอมขมกลืนอยู่ก็ได้นะคะไพ่ก็เลยขึ้น Hermit ขึ้นมาคือเลือกดีๆนะคะ ค่อยๆเลือกนะคะแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณคุยมานานแล้วเลือกดีแล้วก็โอเค แต่ไม่ใช่ว่าคุยกัน 3-4 วัน คุยกันไม่กี่เดือนแล้วก็ตกลงปรงใจเลยทันที เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะเลือกคนผิดหรือว่าเหมือนเปรียบเทียบฟังว่าดึงลอตเตอรี่มาแต่ไม่ถูกลอตเตอรี่อันนั้นนะคะ การที่จะมีแฟนดีก็เหมือนถูกรางวัลที่1นะคะ มันจะยากนิดหนึ่ง <laughs> แต่ถ้าถูกแล้วก็ถูกเลยนะคะ ก็โชคดีไปเลยนะคะ แต่เดือนนี้เนี่ยอย่างที่ไพ่ขึ้นว่าเฉลิมฉลองไพ่ขึ้น3ถ้วยขึ้นมา มันแปลได้ว่าคุณอาจจะมีแฟนหรือว่าคบหาดูใจกันเป็นแฟนเลยนะคะ แต่ถ้าอย่างที่2มันแปลว่าต้องระมัดระวังคำว่ามือที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณอาจจะไปเป็นมือที่3คุณอาจจะไปคบคนที่มีเจ้าของทั้งที่คุณรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่ ฉะนั้นสืบดีๆนะคะ ดูดีๆว่าโสดจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าคุณรู้ทั้งรู้เขามีแฟนอยู่แล้วก็ยังจะไปแย่งเขามานะคะ สังคมไทยหรือสังคมทั่วโลกไม่มีใครยอมรับหรอกค่ะคำว่ามีมือที่3หรือว่าไปเป็นแบบ คบกันหลายๆคน นอกจาก มันตกลงกันนะคะ แต่ส่วนมากไม่มีใครโอเคหรอกค่ะ ก็ต้องมี ผัวเดียวเมียเดียว ขอโทษที่ต้องพูดตรงนะคะ มันก็เป็นคำศัพท์ที่คนก็พูดกันนะคะ ฉะนั้นมันแปลแบบนี้นะ ฉะนั้นเรามาระวังเรื่องคำว่ามือที่3ด้วยหรือไปเป็นมือที่3เขา สำหรับ เรื่องคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วนะคะสำหรับความรัก Queen of Cups ขึ้นมา Page of Pentacles ขึ้นมา แล้วก็ King of Pentacles ขึ้นมา เดือนนี้จริงๆไพ่ความรักของคุณมันไปเรื่อยๆนะค่อนข้างดีด้วยซ้ำไปไม่ได้ขึ้นอะไรไม่ดี แต่แค่ว่าเหมือนอาจจะต่างคนต่างสร้างอนาคตทำมาหากินต่างคนต่างทำงาน อาจจะมีเวลาให้กันน้อยลงนิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแย่เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าถ้าคุณตกลงกันหรือเข้าใจกันเหมือนว่างานคืองานรักก็คือรักนะในเชิงที่แบบถ้าเวลาว่างก็มาเจอกันนะคะ แต่อาจจะเจอกันไม่บ่อยมากหรือบางทีบางครั้งทำงานแล้วก็กลับมาเจอกันตอนเย็น แต่อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อย หรือว่าเจอกันแค่ตอนที่กลับมาเท่านั้น หรือบางคนเนี่ยอาจจะทำงานร่วมกัน แต่สุดท้ายก็ยังไม่มีเวลาสวีทกันเท่าไหร่ จริงๆไพ่ก็บอกว่าจริงๆไปออกไปใช้ตังค์บ้างก็ได้ ออกไปสวีทหวานแหววออกไปต่างจังหวัดออกไปเที่ยวต่างประเทศกันบ้าง มันก็จะยิ่งรักกันมากขึ้น แต่ในดวงไม่ได้ขึ้นอะไรไม่ดีนะคะ ขึ้นดีด้วยซ้ำไป บางคนถ้ามีกำลังจะมีลูกเป็นคนเป็นแฟนกัน แต่ไม่ได้แต่งงานกันไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็มีเนาะ ก็เป็นแฟนกันมีลูกมีบุตรเงี้ย ในเดือนนี้คือถ้ามีโอกาสที่จะแบบมีบุตรสูงนะคะ หรือว่าใครที่คิดจะ อยากมีลูกก็ไปปรึกษาแพทย์นะคะ ก็อยู่ที่ร่างกายของคุณทั้งสองคนด้วยทั้งคุณและแฟนนะคะโอเค เรามาดูกันสำหรับคนที่แต่งงานแล้วในเดือนนี้ต้องระมัดระวังมากๆมากๆเลย คือการหย่าร้างกันหรือว่ามีปัญหากันอย่างรุนแรงหรือไม่เข้าใจกันไพ่ขึ้นว่าเกิดจากมือที่3หรือว่ามีการฟ้องร้องถึงขั้นหย่าร้างกันได้เลยนะคะแล้วไพ่ขึ้นคำว่าหักหลังคนใดคนหนึ่งไม่ว่าคุณหรือเขาหักหลังซึ่งกันและกัน หรือพยายามที่จะมีคนอื่นและการสื่อสารผิดพลาดการสื่อสารไม่ตรงกันหรือบางทีมันอาจจะเกิดอีกบุคคลหนึ่งไม่ได้เป็นเชิงชู้สาวก็ได้ แต่มีอีกบุคคลหนึ่งมายืมตังคุณมายืมตังแฟนแล้วทำให้มันเกิดปัญหา ปัญหาทางการเงินในครอบครัวก็ได้นะเป็นได้หมดหรือการโดนโกงทำให้ความรักของคุณสั่นคลอก็ได้นะคะแต่ที่เรามาระวังคือไพ่ขึ้น Devil เนี่ย The Devil เนี่ยมันแปลได้หลายอย่างคือมันอาจจะเป็นคำว่ามือที่3หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกิดขึ้นที่ทำให้สั่นคลอฉะนั้นใช้สติในการพูดใช้สติในการ ปรับความเข้าใจกันนะคะไม่เช่นนั้นมีโอกาสถึงขั้นขาดกันได้เลยนะคะในเดือนนี้สำหรับสุขภาพของคุณในเดือนนี้ไพ่ขึ้น The Empress ขึ้นมาใบที่2ขึ้นเป็น Seven of Wands ใบสุดท้ายนะคะเป็น Ten of Cups จริงๆไพ่ขึ้นก็ปกติอยู่ไม่ได้แย่อะไรนะคะแต่จริงๆแล้วบางคนอาจจะมีโรคส่วนตัวหรือว่าช่วงนี้เนี่ยสภาพอากาศนะคะในเมืองไทยก็อย่างที่รู้กันนะก็ระมัดระวังเรื่องการแพ้อากาศนะคะหรือว่ามันไพ่มันขึ้นว่าเหมือนมลภาวะมลพิษมากกว่านะคะ แต่ถ้าใครเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ต้องรักษาดูแลนะเพราะว่าอันนี้อาจารย์ทำนายโดยกว้างมันคงแบบเฮ้ยไม่ได้ตรง 100% ทุกท่านอยู่แล้วนะอย่างที่อาจารย์บอกฉะนั้น ในไพ่ก็แค่ขึ้นว่าให้ระมัดระวังตัวเองแต่ไพ่ไม่ได้ขึ้นอุบัติเหตุหรือขึ้นอะไรน่ากลัวที่ต้องระวังนะถ้าเกิดขึ้นอาจารย์ก็จะพูดอยู่แล้วแต่มันไม่ได้มีอะไรมันปกติดีเรื่องสุขภาพร่างกายแค่อาจจะอุดมสมบูรณ์ขึ้นนิดนึงนะคะหรือว่าตอนนี้กินดีอยู่ดีเกินไป <laughs> นะคะอาจจะน้ำหนักขึ้นบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะก็ happy กับ eating นะคะแต่ก็ออกกำลังกายบ้างนะคะ สำหรับเรื่องการสวดมนต์จริงๆสวดได้ทุกบทแหละค่ะ ก็อาจารย์ก็คงไม่ได้เจาะจงให้คุณต้องสวดบทไหนเป็นพิเศษนะเพราะว่าจริงๆแล้วการสวดมนต์อาจารย์มีเจตนาอยากให้คุณเพิ่มสติบางคนไม่สวดมนต์ก็นั่งสมาธิ meditation ช่วยได้ทุกอย่างนะคะสามารถทำได้ทุกชาติทุกศาสนาทำได้หมดเลยคือ meditation คนเราเนี่ยทุกอย่างต้องขึ้นอยู่ที่สติค่ะจะย่างก้าวจะทำอะไรก็ตามแต่สติมาปัญญาเกิดแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนพุทธคุณก็สามารถที่จะเข้าไป search ในอากูได้หรือ Google นั่นเองนะคะว่าการสวดมนต์ที่ถูกต้องสวดยังไงนะคะก็เขียนว่าขั้นตอนการสวดมนต์แบบบททั่วไปสวดยังไงอาราธนาศีลห้าอรหังสัมมาพาหุงชัยปริชินบัญชรแผ่เมตตาแล้วก็กรวดน้ำลงดินนะคะคุณสามารถที่จะไปหาได้ในอากูนะคะแล้วก็บางคนที่อยากจะทำบุญเสริมดวงจริงๆก็ทำบุญกับบุพการีพ่อแม่ผู้มีพระคุณหรือคนที่เลี้ยงดูคุณมาพี่ป้าน้าอาใครก็ตามแต่นะคะแล้วก็ไปทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกอาจจะน้ำปานะให้กับคนที่ถือศีลต่างๆหรือถ้าคุณไม่อยากทำบุญกับวัดไม่เป็นไร เราอาจจะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะที่เป็นคนยากไร้หรือว่าปลูกป่านะคะไปล้างป่าช้าอันนี้พูดได้เลยนะคะแล้วก็หรือว่าไปทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติทุกอย่างอะค่ะคือการปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้คือได้หมดเลยนะคะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องน้ำบริจาคน้ำให้กับ คนที่ไม่มีก็ได้นะคะหรือบริจาคอาหารบริจาคให้กับน้องหมาน้องแมวก็ได้นะคะได้หมดเลยนะคะจริงๆทำได้หมดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบริโภคนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติทุกอย่างคือน้ำก็คือธรรมชาติอาจารย์ก็เลยบอกว่าคุณสามารถที่จะปลูกป่าหรือว่าบริจาคต้นไม้บริจาคอะไรที่เป็นเหมือน ดินก็ได้นะคะ เหมือนสร้างวัดสร้างอะไรก็เนี่ยแล้วแต่คุณแต่มันอยู่ที่เจตนาคุณน่ะจริงๆคนเราอ่ะไม่ต้องให้ตังก็ได้เป็นจิตอาสาใช้แรงกำลังใช้เวลาว่างในการช่วยเหลือคนอื่นบางคนน่ะ ไม่สบายนะคะอาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานบางคนคิดอย่างนี้เลยนะเพราะอาจารย์เห็นในข่าวบ่อยมากมีกระทั่งคนที่แบบเป็นชาวต่างชาติที่เขาบอกเขาเป็นมะเร็งแบบระยะสุดท้ายถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะเขาก็เหมือนทุ่มเทเวลาของเขาที่มีเหลืออยู่นะคะ ในทั้งชีวิตเขาในการที่จะช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวมีของอะไรบริจาคให้คนอื่นนะคะ ประมาณนี้คุณสามารถที่จะให้คนอื่นโดยที่ไม่ต้องใช้ตังค์ก็ได้จิตอาสาทำอะไรให้เต็มที่แล้วก็ดูแลพ่อแม่ดูแลผู้มีพระคุณพระในบ้านพระอรหันต์ในบ้านสำคัญที่สุดนะคะฉะนั้นก็ทำบุญอะไรก็ได้ก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านคือพ่อแม่ก่อนเนาะโอเคก็อาจารย์ก็จบคำทำนายในสำหรับชาวราศีมิถุนหรือเมถุนแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า ไลค์นะคะกดติดตามกด subscribe นะคะโดยการเข้าไปในช่องของอาจารย์ได้เลยค่ะแบบนี้นะคะก็จะเห็นเป็นช่องของอาจารย์นะ แล้วก็คุณก็กดเข้าไปในช่องนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นเป็นหน้านะคะจอของช่อง Channel ของอาจารย์กิ่งฟ้า 2465 นะคะกด subscribe เลยกดติดตามนะคะตรงปุ่มสีแดงมันก็จะขึ้นว่าคุณติดตามแล้วแต่อย่าลืมนะคะว่าคุณต้องกด กระดิ่งตรงนี้ด้านข้างด้วยเพราะว่าคุณจะได้รับข่าวสารอัปเดตต่างๆนะคะ ในการดูดวงของช่องกิ่งฟ้านั่นเองค่ะ